ไอ จี แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดใครรู้ตัวหรือว่ายังไม่รู้ตัวยังไงเราไปดูได้นะครับทางบ้านจะได้ส่งรูปไปให้นะครับ สมพรเหนื่อยมีก็เหนื่อย สมพรต้องมาหน้ากล้องแล้วสมพรอยู่ไหนอะ พี่เอิร์ธให้ของขวัญอะไรคะ ไม่บอกดีกว่า Happy Birthday ของคุณครับ ขอบคุณสมพรที่อุ้มสมพรมาให้เนาะ ขอบคุณสมพรที่อุ้มสมพรมาให้นะครับ
ลองเอิร์ธ ถ่ายรูปหน่อย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาร่วมเล่นเกมกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวมิกจะ มีของแจกให้ไปเลยนะครับ บ๊ายบายครับ อะไรอ่ะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ค่ะ ละฮะ ไหนดูดิ
สำหรับวันนี้ก็ไม่ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็
อ๋อ
อยากจะมา Happy Birthday พี่มิกสักหน่อยนะครับ วันเกิดพี่มิกก็ขอให้พี่มิกดูแลสุขภาพนะครับผมมีความสุขมากๆ ขอให้งานเยอะๆปังๆนะครับ Love you ครับ
สวัสดีครับพี่มิก Happy Birthday นะครับ ขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆ ทำอะไรก็เจริญสำเร็จไปเลยนะครับ คิดถึงพี่นะครับไว้เจอกันนะครับ
สวัสดีครับพี่มิกสุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้พี่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงครับผมปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับไว้เจอกันครับ
ไป
ฮัลโหลมิก สวัสดี Happy Birthday มีความสุขมาก ครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงฮะ มีงานเยอะๆเงินเยอะๆนะรวยๆแล้วก็มาเลี้ยงพี่หน่อยนะ โอเค <laughs> ก็ เอ่อไม่เจอกันสักพักเลยเพราะว่าโควิดเนาะยังไม่ได้เอาแมวมาเจอกันเลย
อยากดูด้วย
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาเขาเทาไปหาโอเคเออไปหาเอิร์ธด้วยเนาะอืม
เดี๋ยวไปขอดูก่อน
นะฮะก็เอาแมวไปอยู่ด้วยกันอ่านะนะครับ Happy Birthday สูงมากเอ่อสุขภาพแข็งแรงพูดไปยังวะพูดไปแล้วมั้งเออแหละสอบขอให้สอบได้ขอให้จบไปไวขอให้ไม่เครียดเอ่อขอให้ชีวิตดีๆเดี๋ยวไว้เจอกัน
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะน้องมิกก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ดังเปรี้ยงๆเลย
Happy Birthday ครับมิกมีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอให้ มิกประสบความสำเร็จนะครับ ในอาชีพการงานไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอ่อหมอหรือว่าทางด้านการแสดงนะครับไว้มีโอกาสร่วมงานกันครับ
Happy Birthday ค่ะพี่มิกมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่คนรัก มีแต่คน support ตลอดไปนะคะ Happy Birthday
ใคร
สุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณ mixxiw สหภาพ มีความสุขมากๆขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกหนึ่งปี แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวมถึงเป็นเรื่องการเรียน ก็ขอให้ผ่านประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี มีการมีงานทำมีเงินไหลเข้ามาเทเข้ามา แล้วก็ ขอให้แมวมีลูกไวๆนะมึง
<laughs>
โอเคบ๊ายบาย
Happy Birthday นะครับผมพี่ mixxiw ก็ขอให้มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมดังๆขึ้นไปครับ
สวัสดีครับคุณ mixxiw ครับผมก็ Happy Birthday นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนานะครับผมเอ่อถ้าช่วงนี้เหงาทำอะไรคิดอะไรไม่ออกจะทำอะไรก็กินขาไก่นะครับ ครับก็ไว้เจอกันเร็วๆนี้ครับ
สุขสันต์วันเกิดครับหมอมิกซ์ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมหวังนะครับ เป็นปีที่ดีของพี่มิกนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่มิก Happy Birthday นะคะ ขอให้พี่มิกมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็การงานดังๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
Happy Birthday นะครับน้องมิกก็ขอให้น้องมิกนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยครับ ทั้งการงานทั้งชีวิตนะครับผมแล้วก็พี่รอดูน้องอยู่ตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปได้นะครับ
ครับมิกมีความ
เดี๋ยวบ้านจะโพสต์ลงให้ฮะ
คิดอะไรก็สมหวังกับทุกเรื่องนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ดีนะครับ ผมมีแต่คนรักเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอให้โชคดีกับทุกๆเรื่องครับ Happy Birthday นะครับ
ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะจ๊ะมิกก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็
ไม่ลองครับผม
คิดอะไรก็เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการทุกอย่างเลยนะเฮงๆรวยๆ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ครับ
Happy Birthday นะครับน้อง mixxiw ขอให้น้อง mixxiw นะฮะมีความสุขมากนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกปรารถนานะครับ เรารู้ว่าตอนเนี้ยนายเนี่ยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมแล้วก็พี่คนนี้นะฮะจะคอยเป็นกำลังใจให้น้อง mixxiw อยู่ตรงนี้
เราอะ
ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเรื่องดีเรื่องไม่ดีก็บอกได้ทุกเวลานะครับเป็นไงใจดีไหม <laughs> แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะอวยพรอะไรอีก เพราะว่า ไม่ค่อยชิน <laughs> ปกติก็เถียงกันตลอดเวลา แต่อะไรขอพูดดีๆบ้างก็หวังดีเสมอนะครับ แล้วก็ take care ตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ อืม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
พูดต่อหน้าเลยจ้ะ
ไว้เดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะ <laughs> ก็อย่าดื้อเยอะนะครับ อืมอย่าดื้อกับแฟนคลับด้วยนะ
ไม่ดื้อจ้ะ
ใช่ไหมหยิกหลังใช่ไหมหยุมคอเออครับผมก็ happy happy ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม ผมหมอน้าวนะฮะ สวัสดีน้องเทียนนะครับผม สวัสดีแฟนคลับของน้องเทียนทุกคนนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ก็อยากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ก็เป็นเกียรติมากที่
อันนี้เพิ่งครึ่งคลิปเองนะ
เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งของการอวยพรให้น้องเทียนนะครับ หรือว่าน้อง mixxiw นะครับผมก็ ขอขอให้มีความสุขมากๆกับวันเกิดนะครับผมมีคนรักเยอะๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขขอให้ เอ่อคนรอบข้างมีความสุขไปด้วยอีกเยอะๆนะครับผมก็ขอให้ อืมสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยฮะแล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมโดยไวที่สุด นะครับผมแล้วก็ขอให้ ได้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะฮะ ก็จะคอยติดตามงานอยู่ห่างๆนะครับผม ยังไงก็ Happy Birthday นะครับ น้องมิก นะก็ ไว้เจอกันนะครับ น้องเทียน
Happy Birthday นะมิก ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็ขอให้ดังๆ มากกว่านี้อีก สาธุ
สุขสันต์วันเกิดนะมิก มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ยินดีด้วยกับผลงานที่ผ่านมา มิกทำได้ดีมากๆเลย ขอให้ทุกคนเนี่ยรักมิก แล้วก็ให้มิกเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะ และจะเป็นกำลังใจให้ สุขสันต์วันเกิดนะมิก
อุ้ย
Happy Birthday นะมีก็อายุ ยี่สิบสาม แล้วใช่ไหมฮะ ก็ถือว่า ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ดีมากสำหรับมิกแล้วนะฮะและปีที่ต่อๆไปเนี่ยก็อยากจะให้มากขึ้นกว่าเดิม
เสียงแหลมสุดละ
มีงานเยอะๆ มีเงินเยอะๆ มีคนรักเยอะๆนะฮะ แล้วก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถอย่างที่ตั้งใจไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นห่วงมากคือเรื่องเรียนนะฮะ อยากจะให้น้องแบ่งเวลาดีๆ ตั้งใจเรียน อยากจะให้แบบเป็นคุณหมอมารักษา น้องหมาน้องแมวนะฮะ ก็ มีความสุขมากๆสู้ๆจ้า
Happy Birthday มิกขอให้มิกมีความสุขมากๆนะ ขอให้ มีคนรักเยอะๆแบบนี้ ขอให้มิกมีงานเยอะๆ มีเงินเยอะแยะ
พี่นุก
ขอให้คิดอะไรอยากทำอะไรก็ได้ทำทั้งหมด เอ่อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สอบผ่านได้ง่ายได้ฉลุย มิกเป็นคนที่น่ารักมาก ขอบคุณหลายๆอย่างเลยที่เราคุยกันได้เกือบทุกเรื่อง แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เวลาที่มิกทักมาหา
เออ เน็ตค้าง <laughs> มาทั้ง จี เอ็ม เอ็ม มันค้างอ่ะทำไมเดีย สมเอิดเอ้ย สมพร ครับยังไม่จบนะครับผมเมื่อกี้มันเหมือนอะเน็ต มันมีปัญหานิดนึงอะไรอย่างนี้ ยังไม่จบเน็ตมัน นิดนึงมีปัญหานิดนึงไง
ก็ขอให้มิกมีความสุข ไปตลอดเลย นะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์
เฮ้ย
Happy Birthday นะครับน้องมิกขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอให้การงานการเงินการเรียนทุกอย่างเลย ขอให้ เจริญรุ่งเรือง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้ว ก็ขอให้ทำมันให้ดีที่สุด ตั้งใจทำงาน มีสติในการ ทำอะไรก็แล้วแต่ คิดเยอะๆ แต่อย่ากดดันตัวเองนะ เพราะว่าไม่ดีต่อสุขภาพจิตเนาะ แล้วก็
<laughs>
พี่ติดตามผลงานเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะด้วยเวลาด้วยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เชื่อว่ามิกทำทุกอย่างดีที่สุด